ครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า YAMAHA XSR900 ครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2017 เลขไมล์วิ่งมาเพียง 6,000 กิโลเมตรเท่านั้นฮะมาพร้อมกับของแต่งนะครับจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 6,053 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์คันนี้สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ กุญแจชิปครบ3นะครับนี่ฮะสีดำ2สีแดง1หัวโช้คสวยนะครับไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยครับ แผงคอบนเดิมสวยครับนี่ฮะตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมไม่มีรอยเลยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอต่างๆดูนะครับไม่มีเลือนรางแน่นอน ปลอกแฮนด์นะครับเป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับลาย diamond cut กระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกนะฮะยังคงเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอ กระปุกน้ำมันเบรกดูนะครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเลือนรางแม้แต่ตัวเดียว ชุดครอบถังเดิมครับนี่ฮะโลโก้ XR อยู่ครบน็อตเดิมทุกตัวครับฝาถังสวยไม่มีรอยครับคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะกันถังนะครับลายคาร์บอนจากโปรกิฟตัวถังนะครับตัวครอบถังด้านข้างสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเบาะนั่งเบาะซ้อนคันนี้ยังคงเป็น เบาะเดิมหนังเดิมครับโลโก้ XSR ยังอยู่นะฮะด้านหน้าคันนี้ครับ มาพร้อมกับนี่ฮะชิวหน้าแต่งนี่สวยงามครับโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นะฮะแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับกระบอกโช้คด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมนะฮะเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso 3ครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับขอบล้อด้านหน้าสวยครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าดูนะฮะ 6,000 กิโลเมตรแท้ต้องเป็นแค่รอยแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยคันนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับกันล้มล้อหน้าแต่ง กระบอกโช้คคู่หน้าสวยครับคาลิปเปอร์สวยครับไม่มีรอยไฟทับทิมอยู่ครบครับคันนี้ มาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งด้วยนะครับมาดูที่คอท่อด้านหน้าหน่อยนี่ครับไม่มีบุบยุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างแน่นอนนะฮะนี่ครับกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นให้ดูเฟรมวันนี้นี่บินเห็ดเฟรมเดิมครับอยู่ครบทุกตำแหน่งเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนฝาวาล์วสวยครับ ไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องเดิมครับนี่ฮะมาพร้อมกับกันแข้งแต่งด้วยนี่ครับไม่มีรอยนะครับ พักเท้าแต่งนี่ครับอันนี้เบรกหลังครับไม่คดไม่งอครับคันนี้ที่คันมาพร้อมกับท่อแต่งจาก Termignoni แบบ full system ด้วยครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งแบบนี้เลยฮะอัตราเร่งคันนี้เป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนครับมาดูที่สวิงอาร์มมันหน่อยครับนี่ฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานแน่นอนจานเบรกด้านหลัง ก็เป็นแค่รอยนะฮะเพราะนี่คือ 6,000 กิโลเมตรแท้ครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยครับกันดีดล้อหลังแต่งเช่นเดียวกันฮะ มาดูล้อหลังครับเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังครับจากพีโรโซทรี 90% เกือบเต็มครับไฟท้ายด้านหลังแต่งเป็นแบบ Full LED ศูนย์ตรงครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย ท่อเตอร์เดิมนะฮะติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานแน่นอนครับพักเท้าฝั่งซ้ายนี่ครับ ไม่มีรอยคันเกียร์นะฮะไม่คดไม่งอแน่นอนนะครับ นี่ครับตอนนี้มาพร้อมกับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะครับแล้วก็กันแข้งแต่งนะครับฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยเช่นเดียวกันมาดูที่เฟรมหน่อย เฟรมเดิมสวยครับน็อตเดิมทุกตัวนะครับดูนะครับไม่มีรอยขีดข่วนด้านข้างนะครับนี่ฮะสวยจริงๆนี่ครับกันลมด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับ แห้งใสนะครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยนะครับจานเบรกด้านหน้าก็ เป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละฮะ คันนี้ครับเราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นนะครับถ้าคุณมองหา XSR 900 สภาพสวยเลขไมล์แท้ของแต่งจัดเต็มแบบนี้ต้องคันนี้ฮะแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ